มาจ้ามากินต้มมาม่าพี่น้อง กินต้มมาม่า อร่อยจุงเบย อร่อยจุงเบย วันนี้ทำงานวนไปนะคะ นางไม่ได้หยุดค่ะ พี่น้องไม่หยุดปะ เสาร์อาทิตย์ก็ทำงานนะคะ ถ้าถามเนอว่าเขากินกับหยัง เขากินกับต้มมาม่า มีหมูจอบถามว่ากินหยังมาม่าเด้อนี่มาม่า มาม่าจัง มาม่าจัง ใส่บักเขือพี่น้องต้มมาม่าใส่บักเขือ ใส่ไข่ ใส่ปลา ปลาค้างโดน ปลาค้างโดนคือปลาอะไร ปลากระป๋อง อืม แซ่บอยู่ วันนี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนคะวัน holiday วันนี้นางไม่ได้ holiday นะนางทำงานวนไปค่ะ ตรงกลางไม่ได้อยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดโอ ทำงานเยอะๆจะได้เงินเยอะๆ เก็บไว้เพื่อชีวิตที่ดี ว่าสั้น ใครผ่านมาเห็นก็กดใจให้หน่อยนะคะ แล้วกดติดตามให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย